สถานีรถไฟจ้า รอรถไฟ อันนี้ให้มันกลับมาก่อน สถานีรถไฟในหมู่บ้าน หิมะเยอะมากๆเลย อุณหภูมิหนึ่งองศาค่ะตอนนี้ ดูหมู่บ้านค่ะ ตอนแรกรถไฟไปแล้ว รอขบวนนี้กลับมาค่อยขึ้นค่ะ เพราะว่าไปสุดสายที่อีกหมู่บ้านหนึ่งถ้าถ้าเลยไปก็เป็นประเทศฝรั่งเศสค่ะ ดูทางรถไฟขาวโพลนเลย ขาวโพลนไปด้วยหิมะ เดินต้องระวังค่ะ จับหลักไปด้วย กลัวเคยล้มหนหนึ่งแล้ว อุ้ย คนแก่ล้มอันตรายมาก ดูทางเดินค่ะ ทางเดินเขาเขากวาดแหละ แต่ว่าหิมะมันตกอีก เกาะไปเรื่อย <laughs> ดูค่ะ เป็นขาวโพลนเป็นทุ่งหิมะเลย ที่ขายตั๋วค่ะ เอ้ย เคาะเคาะออกลื่น นี่ค่ะขาวโพลนเลย ทางทางทางนี้เอ่อเขาเขามีหลังคาค่ะ ก็เลย เอ่อเอ่อเพราะว่าทั้งหิมะทั้งลมมันมาทางนี้ค่ะ มาทางนี้แล้วนี่มันมีหลังคาแล้วก็มีที่บัง มันก็เลยสะอาดตรงนี้เดินได้สบายเลยไม่ต้องกลัวว่าจะหกหกล้มลื่นล้ม โอ้ยเขายังชั่ว เดินมากิโลกว่าค่ะกว่าจะถึงทางรถไฟ ดูบรรยากาศหน้าหนาว ดูเสียงเพื่อนบ้านเอ่อกวาดหิมะ อันนี้เป็นโรงแรมค่ะ โรงแรมเอ่อส่วนใหญ่สถานีรถไฟจะมีโรงแรมอยู่ใกล้ๆ เพราะว่ามันสะดวกสบายในการพัก นู่นค่ะ ขึ้นไปข้างบนก็เป็นเห็นต้นไม้ก็คือภูเขา ตอนนี้ สิบห้านาทีเก้าโมง ยังมืดครึ้มอยู่เลยค่ะ ดูหิมะ นี่ค่ะ ชีวิตคนอยู่เมืองนอก ถ้าเข้าในเมืองนั่งรถไฟก็ต้องป้องกันตัวเองอย่างแน่นหนาเลยค่ะ ดูขาวโพลนไปหมดเลย ปกติจะเป็นทุ่งหญ้า นี่มองไม่เห็นเลย ดูบ้านคน ป่า เป็นไปอยู่ชนบทค่ะ ติดชายแดนฝรั่งเศสเลย โดย ในหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้าน ติดชายแดนฝรั่งเศสที่สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้หิมะละลายบ้างแล้วก็เหลือเหลือน้อยหน่อย นั่นค่ะ พาชมบรรยากาศ นี่แหละเมืองหนาว ค่ะบ้านช่องก็หิมะเริ่มละลายก็เหลือหิมะน้อยหน่อย เมื่อเช้าเยอะกว่านี้ค่ะ โอ้ยไปดูกันเลย เด็กๆสนุกสนานเลยไม่ไม่กลัวลื่นไอเรากลัวกลัวลื่น